สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวภูเก็ตนะครับ พบกันอีกค่ำคืนนะครับ ที่ สกายปาร์คนะครับ ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ สนุกสนานกันมาอีกหนึ่งสาวนะครับ น้องดรีมสกายปาร์คนะครับ ก็จะมาพบกับแฟนเพลงพี่น้องชาวภูเก็ตนะครับ รับรอง ความรักครับ สาวสวยแดนเซอร์สตาร์แดนนะครับ ทีมงาน ชอบแรงๆนะครับ ดนตรีพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยนะครับ อ้าว
สวัสดีค่ะ
ชอบ
สวัสดีพี่น้องชาวภูเก็ตนะคะ ชอบแรงแรงแสดงหวั่นไหวเน้นเน้นหนักหนักให้ทุกท่านโดนใจ เล็กๆไม่ชอบชอบแบบใหญ่ๆช้าๆแรงแรงมาไวๆแรงมาแรงไปจัดให้แรงแรงชอบแรงแรงแสดงมันมันเด้งเด้งดันดันให้มันแรงแรงแรงจิตแรงใจใหญ่ใหญ่บิ๊กบิ๊กให้เป็นแฟนเป็นกิ๊กต้องส่งซิกแรงแรงไม่ง่ายไม่ยากหากจะมา ผิดพลาดนิด ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ เพราะ แต่จำเนื้อไม่ได้ นั่งมองดาวกลางวัน ไม่มีทางที่เธอจะเห็น เหมือนสายลมพัดเย็น ที่เธอไม่เคยเห็น มัน รักที่ฉันให้ไป ไม่มีในสายตาเธอนั้น ใกล้ตัวเธอทุกวัน แต่ตัวอยู่ไกลหัวใจ มีเขาแล้วเธอเหงา มีเขาแล้วเธอก็ไปฉันมีชีวิตมีลมหายใจ เหมือนกัน คนไม่ใช่หายใจก็เจ็บ เจ็บที่ใจเหมือนคนใกล้ตายกอดตัวเธอได้เพียงร่างกายไม่ได้กอดใจ คนไม่ใช่หายใจก็ผิด ผิดที่ฉันรักเธอมากไป หมดชีวิตให้เธอทำใจไม่เคยได้ ดี คนไม่มีค่าพอต่อให้ตายล้มลงตรงหน้า เธอคงไม่เมตตา ช่วยเยียวยาต่อลมหายใจ รักที่มีค่าน้อยแค่หิ่งห้อยไม่เทียมแสงไฟ ไม่สำคัญอะไรให้เธอเลี้ยวมอง มีเขาลาที่เหงา มีเขาแล้วเธอก็ไปฉันมีชีวิตมีลมหายใจ เหมือนกัน คนไม่ใช่หายใจก็เจ็บ เจ็บที่ใจเหมือนคนใกล้ตายกอดตัวเธอได้เพียงร่างกายไม่ได้กอดใจ คนไม่ใช่หายใจก็ผิด ผิดที่ฉันรักเธอมากไป หมดชีวิตให้เธอทั้งใจไม่เคยได้ ดี ขอมือหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ น่ารักอ่ะ พร้อมกันนะ คนไม่ใช่หายใจก็เจ็บ เจ็บที่ใจเหมือนคนใกล้ตายกอดตัวเธอได้เพียงร่างกายไม่ได้กอดใจ คนไม่ใช่หายใจก็ผิด ผิดที่ฉันรักเธอมากไป หมดชีวิตให้เธอทั้งใจไม่เคยได้ ดี คนที่มันไม่ใช่หายใจก็ เจ็บ โอ้โห